ได้สวมอ่ะ ท่านต้องทำงาน ผมรู้หมดนะว่าใคร มีรายได้ไอ้ได้จะไม่ไม่มาจากใครได้มายังไงอะไรผมรู้หมดแต่ผม ก็ไม่ใช่เรื่องของผมบาปเวรกรรมก็อยู่กับเขาผมไม่เกี่ยว ก่อนที่ผมจะตายจากโลกนี้ไปนะจากวงการบันเทิงวงการเมืองไปเนี่ยนะ มันต้องตายอยู่แล้วแต่ไม่รู้วันไหนนะ ผมอยากไปให้ทั่วประเทศอีกครั้งไปทุกจังหวัดเลย ภาคใต้นี่เขาบอกว่าอย่าเข้าไปเล่นนะอันตรายผมไปเฉยๆคนแน่นเปี้ย แน่นสวนสวนยาง เข้าไปบ้านสร้างบ้านซ่องนาสารเนี่ยโอ้โหใครกล้าเข้าไป ไม่มี คุณคิดดูว่านี่นี่นี่เสา เสาโบกเสาทางเข้าวัดนั่นเนี่ยเสาเนี่ยแล้วก็เป็นซุ้มเนี่ย ตอนเย็นก่อนดนตรีจะเล่นเนี่ย หกโมงเย็นได้ผมนั่งอยู่บนรถตู้ มีคนชาวมีคนชาวบ้านนี่แหละก็มาถามว่าคืนนี้ใช้ใครเก็บ เก็บเนี่ยเก็บบัตรหน้าประตู ไอ้ไอ้ลูกน้องบอกว่า มีทหารมีสหอครับช่วยดูอะไรเนี่ยบอกทหารได้เลยตำรวจไม่ได้ ไม่ไปเล่นเลยแล้วก็ฝนตก ฝนตกก็เขาบอกว่าผมออกประมาณสามทุ่มครึ่งสี่ทุ่มของหน้าเวทีปกติแล้วฝนตก ต้องเก็บของหมดเลยก็บอกไม่ต้อง ให้คุณออกมายืนคนเดียวกลางสนามคนเดียวโต๊ะต่อขึ้นมาสองสามชั้น ผมไปยืนพูดอย่างเดียว คนใจมันพอใจแล้วแกต้องกลับบ้านนะ เนี่ยผมอยากก่อนตายอยากไปทั่วประเทศครั้งเดียว พี่น้องบางคนนี่คนเฒ่าคนแก่ผมไปเขามาหาผมนี่เขาบอกเขาเกิดมาเขาขอเจอผมทีเดียวอะ สักครั้งเดียว มันเจอกันไม่ครบนะเนี่ยแฟนคลับผมนี่ เยอะมากเลยนะ แต่ผมบอกจะไปซื้อมาอะไรซื้ออะไรต่ออะไรมาให้ผมบอกจะไปซื้อมามันมันมันไม่จำเป็นหรอกพี่พี่พอแล้วไม่เอาหรอกไม่เอาซื้อมาก็เราก็กินนี่หน่อยทานนี่นี่หน่อยเดี๋ยวน้องก็กินหมดอย่าไปอย่าไปเสียตังค์นะ อย่างเงี้ยเรื่องเป็นอย่างงี้ ก็ ชีวิตมันก็ต้องอยู่กันไปใช่ไหมแต่มันเปลี่ยนไปเยอะ คือศีลธรรมไม่มี คุณเชื่อผมอะคุณเชื่อผมนะ ผมพูดเนี่ยนะ ผิดสักสองเปอร์เซ็นต์ ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นาน จำไว้ มีอันเป็นไปทุกคนทุกคน อย่าเอารัดเอาเปรียบคน